อ่ะ ต่อกันนะคะกับ มีพฤติกรรมมีลักษณะอะไรที่เกิดขึ้นบ้างถ้าคุณอยู่ใน trauma bonding นะคะ คุณมักจะเกิดการ ถกเถียงกันทะเลาะกันในเรื่องเดิมๆเรื่องเดิมๆซ้ำๆ เดี๋ยวมาปีใหม่มาทะเลาะกันเรื่องนี้อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่า ทุกเดือนทุกครั้งที่มีเรื่องประมาณนี้ก็ต้องทะเลาะกันเรื่องประมาณนี้อีกแล้วทะเลาะวนเวียนคือปัญหาเดิมเรื่องเดิมเลยนะคะแต่ว่า มันไม่จบไม่สิ้นอะนะคะเพราะว่าปัญหาไม่ได้ถูกแก้แล้วก็จะทะเลาะวนเวียนเรื่องเดิมๆเรื่องเดิมๆเรื่องเดิมๆซึ่งจริงๆการทะเลาะเรื่องเดิมๆมันแสดงให้เห็นว่าอะไรมันแสดงให้เห็นถึงการที่ ขาดความเข้าอกเข้าใจเห็นอกเห็นใจ ซึ่งกันและกัน แล้วก็ไม่ได้มีการแบบแก้ปัญหาที่ต้นเหตุไม่มีการพัฒนาความคิดไม่ได้มีการเติบโตในความสัมพันธ์นี้ก็คือยังคงทำตัวเหมือนเดิมปัญหาเหมือนเดิมไม่คิดที่จะแก้ปัญหาเหมือนเดิมนะคะแล้วก็เกิดจากการที่ขาดความเข้าอกเข้าใจเพราะว่าอะไรพอขาดความเข้าอกเข้าใจก็ถึงจะไม่เคยคิดจะเห็นใจอีกฝ่ายหนึ่งมันก็เลยวนเวียนอยู่กับปัญหาแบบเดิมๆนึกออกไหมคะนะคะมันก็จะเกิดไอ้ความแบบซ้ำซ้ำซ้ำทะเลาะซ้ำซากเรื่องเดิมๆอยู่อย่างเงี้ยนะคะ แล้วคนที่อยู่ในความสัมพันธ์แบบเนี้ยก็มักจะคิดว่าแบบ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมฉันยังอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้อาจจะมีความคิดลักษณะที่แบบ แบบ ไม่มีใครรักฉันได้เท่านี้อีกแล้วอะไรเงี้ยนะคะซึ่งอาจจะเกิดจากการสะกดจิตของคนอีกฝ่ายหนึ่งเนาะที่อาจจะเป็น narcissist หรือไม่ได้เป็นก็ตามนะคะแต่เขาจะสะกดจิตเราซ้ำๆว่าแบบไม่มีใครรักเราได้มากเท่านี้อีกแล้วในชีวิตนี้แล้วเราก็ฟังแล้วเราก็แบบถูกสะกดจิตเราก็เชื่อตามเนาะไหมคะไม่มีใครแล้วที่จะรักเรามากเท่านี้อีกแล้วนะเราก็อยู่ไปเราก็เชื่อตามเราก็อยู่ไปนะคะหรือเราอาจจะมีความคิดว่านี่มันคือความสัมพันธ์ที่มันแบบเป็นที่สุดในชีวิตเราแล้วทั้งที่มันแย่ขนาดนี้นะคะแต่ว่ามันคือการที่ถ้าเราไปถามคนที่อยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้มันจะเหมือนเขาอธิบายไม่ค่อยได้นะคะอันนี้คืออีกลักษณะหนึ่งคือมันจะเหมือนเขาอธิบายไม่ได้ว่าเขาอยู่ทำไมอะนึกออกไหมคะคือถ้าเราไปถามคนที่เขาอยู่ในความสัมพันธ์ที่มัน healthy ที่มันดีจริงๆเป็นความรักที่ดีจริงๆเขาจะตอบได้ว่าฉันอยู่กับคนนี้เพราะว่าฉันรักอะไรในตัวเขาฉันชอบคุณลักษณะอะไรเขาดีกับฉันแบบนั้นแบบนี้เขาเป็นคนมีเมตตาเขาเป็นคนดีแบบยังไงเขาทำดีกับฉันยังไงบ้างมันจะมีความเคารพซึ่งกันและกันในความสัมพันธ์มันจะมีความเห็นอกเห็นใจในความสัมพันธ์มันจะมีการเติบโตร่วมกันพัฒนาตัวเองร่วมกัน มันจะมี หลายๆอย่างที่ดีที่บ่งชี้ถึงความสัมพันธ์ที่สุขภาพดีนึกออกไหมคะแต่คนที่อยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้แล้วเสพติดแล้วออกมาไม่ได้เนี่ยไอความสัมพันธ์ที่เราบอกว่ามันเหมือนยาเสพติดเหมือนการพนันเนี่ยนะคะ ก็คือ trauma bonding เนี่ยคือออกมาไม่ได้แล้วก็อธิบายไม่ได้ด้วยว่าอยู่ต่อเพราะอะไรแล้วเวลาที่อธิบายก็จะอธิบายอะไรที่แบบมันดูแบบเพ้อเพ้อนิดนึงดูแบบงงๆนิดนึงเช่นแบบอย่างที่บอกอะค่ะก็คือมันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากเลยฉันไม่เคยรักใครมากเท่านี้มาก่อนฉันไม่เคยมีใครรักฉันมากเท่านี้มาก่อนหรือแบบเรารักกันมากหรือมันดีมากแต่มันเหมือนแบบแทบจะเหมือนเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าให้อธิบายว่าเพราะอะไร ถึงอยู่ในความสัมพันธ์นี้หรือว่าทำไมถึง รักคนคนนี้ก็ยังจะอธิบายไม่ได้เลยนึกออกไหมคะมันจะอธิบายไม่ได้นะคะนี่คือนี่เพราะว่ามันไม่มีอะไรจะอธิบายนึกออกไหมคะ มันแบบว่าเหมือนอยู่เหมือนยาเสพติดอย่างเงี้ยนึกออกไหมเหมือนถ้าเราไปถามคนที่ติดยาเสพติดแล้วถามว่าอ่ะคุณเสพยาเพราะอะไรมันไม่สามารถจะอธิบายเป็นข้อดีออกมาได้ถูกไหมว่าเสพยาทำไมมันก็คือฉันเสพแล้วมันติดไงนะคะอันนี้ก็เหมือนกันก็คือความสัมพันธ์ที่เป็น trauma bonding เนี่ยก็เป็นแบบนี้เหมือนกันนะคะทีนี้แล้วเราจะออกมาจากความสัมพันธ์ที่เป็นแบบนี้ยังไงล่ะคะนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคุณต้องหา support system นะหาคนที่เขาจะ เป็นคนที่เป็นเพื่อนแท้ของคุณจะเป็นคนในครอบครัวจะเป็นเพื่อนคุณอะไรก็ตามนะคะที่เขาจะ support คุณ ช่วยคุณนะ ให้คุณผ่านพ้นเรื่องนี้แล้วออกมาให้ได้อันที่สองคือคุณต้องหาคนที่เชี่ยวชาญเรื่องพวกนี้อาจจะเป็นนักบำบัดนักจิตวิทยาอาจจะเป็นโค้ชอาจจะเป็น ใครก็ได้นะคะที่จะช่วยคุณนะให้คุณสร้างความแข็งแรงจากภายในให้คุณเยียวยาบาดแผลของคุณที่เคยเกิดขึ้นมาจากอดีตจากวัยเด็กจากพ่อแม่จากครอบครัวจากคนที่เลี้ยงดูคุณมานะคะคุณสามารถเยียวยาตัวเองได้นะคะอันนี้นะขอ confirm นะใครที่ฟังอยู่คุณสามารถเยียวยาตัวเองได้นะคะ แต่การที่เราเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ relationship แบบนี้แน่นอนแหละมันเปลี่ยน world view ของเราอยู่แล้วมันเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อโลกใบนี้อยู่แล้ว นะ คนที่โตมาแบบ โลกสวยอะคือแบบว่าไม่เคยเจอเรื่องราวแบบนี้เขาก็จะมองโลกมองคนแบบหนึ่งมองความรักความสัมพันธ์แบบหนึ่งแต่ถ้าเราเคยโตมาในโลกที่มัน abusive ที่เราเคยถูกทำร้ายด้วยคำพูดจิตใจ ทางด้านร่างกายอะไรต่างๆเนี่ย มุมมองที่เรามีต่อโลกต่อคนต่อความรักมันจะไม่เหมือนกันอยู่แล้วถูกไหมคะแต่อันนี้สำคัญมากเราไม่จำเป็นต้องตกเป็นทาสเราไม่จำเป็นต้องตกเป็นเหยื่อ ของเรื่องราวเหล่านี้ในอดีตของเราเราสามารถก้าวข้ามผ่านพ้นมันมาได้เราสามารถเยียวยาตัวเองจากเรื่องราวเหล่านี้ได้นะคะถ้าเราเลือกที่จะทำแบบนั้น นึกออกไหมคะ แต่ใครล่ะที่จะช่วยเราได้มันคือตัวเราเองที่เราจะลุกขึ้นมาตั้งสติแล้วบอกกับตัวเองว่าโอเคฉันจะไม่เป็นทาสฉันจะไม่ตกเป็นเหยื่อของเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นกับฉันแล้ว นะคะ แล้วฉันจะเปลี่ยนชีวิตฉันใหม่ฉันจะไม่เอาแล้วอะคือต่อถ้าคุณไม่เปลี่ยนตัวเองคุณออกจากความสัมพันธ์นี้มาได้คุณก็จะไปเจอความสัมพันธ์อันต่อไปที่เหมือนกันเลยที่คล้ายๆเดิมเลยเพราะว่าเรายังไม่เรียนรู้บทเรียนตราบใดที่เรายังไม่เปลี่ยนตัวเองตราบใดที่เรายังไม่เยียวยาตัวเองจากเรื่องราวในอดีตเราก็จะไปวิ่งหาสิ่งที่เรียกว่า familiarity ก็คือความคุ้นเคยสิ่งที่คุ้นเคยความรู้สึกที่คุ้นเคยฉันเคยคุ้นเคยกับความรู้สึกแบบนี้ความรู้สึกที่ถูก reject จากพ่อแม่ความรู้สึกที่ถูกทำร้ายจากพ่อแม่ความรู้สึกที่ถูกตำหนิวิพากษ์วิจารณ์ที่ทำให้ฉันรู้สึกไม่ดีพอที่ทำให้ฉันรู้สึกไร้คุณค่าด้อยค่านู่นนี่นั่นนะคะคุ้นเคยความรู้สึกนี้เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในความรู้สึกที่ทำให้เรารู้สึกคุ้นเคย อยู่ดีนึกออกไหมคะ อันนี้มันคือแบบมันเป็นกลไกการทำงานของสมองเรา จิตใต้สำนึกมันมีบทบาทแบบนี้ มันทำให้เราเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ หรืออยู่ในสภาวะ หรืออยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เรารู้สึกคุ้นเคย เพราะอะไรที่ไม่คุ้นเคยมันคือนอก comfort zone เราจิตใต้สำนึกมันไม่ชอบนะคะจนกว่าเราจะใช้อีจิตสำนึกจิตที่มันสติมีปัญญา มีตรรกะเหตุผลของเราเนี่ยที่มันมีพลังมีอำนาจต่อการตัดสินใจของเราแค่ 1-5%มันอาจจะฟังดูน้อยนะ แต่มนุษย์เรามันมีความมหัศจรรย์ตรงนี้ ถ้าเรามีสติเรามีปัญญา เรามีความรู้ เราเข้าใจสิ่งเหล่านี้ไอ้1-5%นั่นแหละค่ะ สามารถที่จะทำให้เรารู้ทันไอ้จิตใต้สำนึก 95-99%ได้แล้วพาตัวเองออกมาจากความสัมพันธ์แบบนี้ได้ แล้วสร้างความสัมพันธ์ที่มันดีที่มัน healthy ที่มันสุขภาพดีได้ เราไม่จำเป็นจะต้อง ปล่อยให้อดีตของเราเนี่ยนะคะ มันมากำหนดชะตากรรมของเรา นะคะ มันสามารถออกมาได้นะคะ แล้วก็นะก็จะมาทำ คอนเทนต์อะในช่องทางต่างๆของเราเนี่ย เพื่ออะไรแท้ๆที่สุดแล้วมันคือพันธกิจของนะที่จะต้องการทำให้คนเรามีชีวิตที่ดีมากยิ่งขึ้นทำให้คนเรามีความสุขความเติมเต็มในชีวิตมากยิ่งขึ้น แล้วก็ มีเครื่องไม้เครื่องมือที่เราในวงการ coaching วงการจิตวิทยารู้กันนะแต่คนที่อยู่นอกวงการนี้ไม่รู้อะไม่ได้รู้สิ่งเหล่านี้นะคะนะต้องการที่จะนำสิ่งเหล่านี้มาให้คนทั้งหมดเนี่ยได้รู้นะคะเพื่อเอาไปปรับใช้กับชีวิตตัวเองได้นะคะแล้วก็จะได้ไม่ต้องไปเลือกอะไรที่มันแบบไม่โอเคสำหรับชีวิตเราถูกไหมคะแล้วถ้าชีวิตเราดีขึ้น เราก็จะส่งต่อสิ่งดีๆให้กับคนรอบตัวเราแล้วชีวิตของคนพวกนั้นก็จะดีขึ้นเช่นกัน แต่ถ้าเราอ่ะยังเลือกที่จะอยู่กับ สิ่งเดิมๆอยู่กับแบบความเชื่อเดิมๆที่มันถูกโปรแกรมมาสมองเรามาตั้งแต่เด็กจากพ่อแม่เราจากการเลี้ยงดูที่มันผิดๆเนี่ยนะคะเรายังเลือกอยู่กับตรงนั้นเรายังเลือกอยู่กับความเป็นเหยื่อการติดอยู่ในความแบบดราม่าหรือการอยู่กับ การน้อยเนื้อต่ำใจในชะตากรรมชีวิตการด้อยค่านู่นนี่นั่นของเราเนี่ยเราก็จะส่งต่อความทุกข์เนี้ยให้กับคนรอบตัวเราเลยโดยที่เราไม่รู้ตัว นะคะ ถ้าบอกว่าคุณทำร้ายตัวเองแล้วคุณก็ทำร้ายคนอื่นด้วยดังนั้นไม่มีเหตุผลเลยที่เราจะยังคงทำตัวอยู่ในจุดนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะหนึ่งคุณต้องหา support system คุณต้องอ่านหนังสือคุณอ่านหนังสือทั้งหมดเลยที่เกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ที่เป็นพิษการออกมาจากความสัมพันธ์ที่เป็นพิษเรื่องของ trauma bonding เรื่องของ attachment style นะ การเลี้ยงดูเหล่านี้มักจะทำให้คุณเกิด anxious หรือ avoidant attachment style นะซึ่งเราเคยพูดถึงใน podcast ไปแล้วนะคะไปฟังกันได้ที่ Reinventing You Redesigning Life หรือว่า page Facebook Coach Nida ก็ได้นะคะจะมีวิดีโอเต็มตอนเต็มอยู่ในนั้นนะคะเป็น EP 29 30 31 ประมาณนี้นะคะการเลี้ยงดูลักษณะที่นาเล่าให้ฟังจะทำให้เราหลายๆเคสไม่ใช่ทั้งหมดนะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็ทำให้เรา อยู่ใน คือ anxious attachment style หรือว่า avoidant attachment style นะคะหรือ disorganized ไปฟังกันดูนะคะว่า แล้วเราก็สามารถเยียวยาตัวเองได้ แต่ว่าเราต้องมันไม่ได้ง่ายๆ ไม่ได้วันสองวันแล้วหายอยู่แล้วค่ะ มันคือการทำงานกับตัวเราเองใช้เวลากี่เดือนกี่ปีอันนี้แล้วแต่คนเลยนะคะ แล้วแต่แต่ละคนจริงๆ แล้วก็ คุณจะสามารถออกมาได้นะคะ อันนี้ฝากไว้นะคะ